สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวแล้วกลืนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็มากับเมนูที่มีชามนะครับผม ไปดูกันเลยว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ พร้อมกันแล้วก็มาดูกันเลยนะครับผม หาที่พักพิงก่อนนะ หมี่แห้งไก่กรอบนะครับผม ว้าวว้าวเย้เย้เย้ อื้อหือ เรามาดูว่าไก่จะกรอบจริงเปล่าครับ อืม ค่อนข้างจริงนะครับ น้ำซุปร้อนมาก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เหนียวนุ่ม อร่อยอยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อร่อย